กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
มาถ่ายเลย นี่ครับ FC มาดูทุเรียนกันครับ
อันนี้จะเป็นหมอน
อันนี้จะหมอนราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
70
อ๋อ หมอนโลละ70
ฝั่งนี้จะเป็นโลละ100 อันนี้ก็หมอนใช่แต่อันนี้จะเป็นเปลือกหนา
ฝั่งนี้โลละ 100 อันนี้เปลือกหนา
ถ้าเปลือกบางข้างในโลละ150
อ๋อ เปลือกบางโลละ150ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ
อันนั้นเปลือกบาง
ค่ะเชิญค่ะตามไปเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ของสวนของพี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จ้า
อันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ปากแซงค่ะ
ป
ปากแซง
ากแซง
เขาเรียกศาลาปากแซง
ศาลาปากแซงนะครับ เส้นนี้ไปทางเขาคิชกูฏได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้
อ๋อ FC ท่านใดนะครับ ที่ไปเที่ยวเขาคิชกูฏก็ มาดูตลาดแถวปากแซงได้นะครับ
ถ้าอันนี้สุกนี่คือโลเท่าไหร่คะเนี่ย
อะ
อันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ยด้านหลัง
อย่างสุด
ไอ้กองนี้103
อ๋อนี่ 130
130อันนี้เปลือกหนาเปลือกบางคะเนี่ย
อันนู้น 105อันนี้เปลือกไม่หนาเท่าไหร่อ่ะ
เปลือกบางๆค่ะอันนี้เปลือก
เปลือกบางแต่
อ๋
กลาง
สุกแล้วคือ 130
อ สุก
ยัง
อันนั้นคือยังไม่สุก
แล้ว
ๆค่ะ
อันนั้น150
อันนั้น 150ยังไม่สุกก็มีสุกก็มี
อ๋ออันนี้
มีวันสองวันกินได้ประมาณเนี้ย
โอ้ลูกใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ภูสวยนะคะมีทุกภูเลย
นี่ทางนี้ก่อนเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
รู้นะ
ฝั่งนู้นโลละ80ใช่ไหม
ค่ะ
จ้า
เพราะมันมีทุกภูเลยค่ะลูกใหญ่มันตัดเยอะไงแล้วก็
ขออนุญาตหน่อยนะครับ
อันนั้นคือ
โอ้ FC ตรงนี้โลละ80
80
เยอะสุดมาก
นะครับ อ๋อฝั่งนี้ก็โลละ100อ๋อ หมอนทองจันทบุรีหมอนทองจันทบุรีครับ FC อันนี้โลละ130โอ้มีหลายราคาครับ FC
อ้วนเอาโล80
โอ้ลูกใหญ่มากเลยลูกนี้ โอ้น่าจะมี 5-6 โลแล้วมั้งนี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ขายแล้วก็
ลูกนี้ก็อยู่ประมาณ7-8 โลอะค่ะ
โอ
อันนี้ก็10
้
โลประมาณ10 โลขึ้น
โหลูกนี้10 โล
ค่ะอันนี้ก็10 โลกว่า
ก็มันแข็งเนาะ
โอ
อันนี้ก็อยู่ป้ระมาณ6-7 ถึง 8ไม่เกิน10
โหลูกใหญ่มาก
ลูกนี้ก็4 โลกว่า5 โล
4-5 โลครับ
80 288 บาท
FC สนใจก็มาดูได้นะครับ
88นะคะลูกนี่เนาะ
อ๋อ
4.8ลูก
นี่ครับ
ขายราคาไม่แพง
อ๋ออันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย70
70อันนี้ขายอยู่60เนี่ย
อันนี้สุกหรือยังครับเนี่ย
มีสุกเนี่ยลูกนี่
จะเมื่อกี้ที่เอาจากตะกร้านี่แหละ
อ๋อ
อันนี้เขาเอาแข็งไงถ้าจะเอากิน
รับประกันเนื้ออย่างที่แกะเนี่ยเลยค่ะ
นิ่มหน่อยก็พอดีกับลูกนี้เนี่ย แล้วก็ลูกนี้ มันเป็นตำหนิหน่อยๆ
อันนี้ชื่อร้านว่าอะไรครับเนี่ย
คือนู่นบนเนี่ยนู่น
ชื่ออะไรนะ
นู่นนู่นนู่น
ไหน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  อ๋อ FC นะครับ ท่านใดนะครับ ที่แวะมาจันทบุรีนะครับนะร้านน้องนานะครับ คาเฟ่นะครับ ผลไม้นะครับ ตามฤดูกาลนะครับ FC อ๋อ โอเค ตอนนี้นะครับ
โอนแล้วนะคะ
แม่บ้านเราได้ทุเรียนแล้ว ขอตัวก่อนนะครับ โอ้
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้